สวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือหลงเข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Talin นะ แปลกไหมที่คลิปนี้ไม่ได้เปิดที่เกม LINERANGER นะ แต่ไปอยู่ที่หน้า YouTube นะ ต้นเหตุคลิปนี้ที่เกิดขึ้นได้เนื่องจาก มันมีคอมเมนต์หนึ่งจากคลิปเมกุมิ140นะครับ ว่า แนะนำตัวปั้นสายฟรีนะครับ ก็เป็นที่ผมเข้าใจก็คือตัวฟรีครับสายฟรีนะ ที่เปิดได้ตามตู้นะเป็นตัวฟรีนะ โดยวันนี้นั้นตัวละครตัวแรกที่ผมจะแนะนำเดี๋ยวก่อนอื่น เราก็ต้องเข้าเกมกันก่อน แต่วันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่ 24 เวลาบ่ายโมง53นะ ผมก็จะ ใช้ลิงก์ที่ตัวเกมแจกนะครับ เป็น ลิงก์รับ ruby ฟรี 30 ruby นะครับ ได้ตัวเกมแจกอีก 30 ไม่เป็น 60 นะ วันนี้ แล้วก็วันจันทร์พรุ่งนี้ ก็จะเป็นอีก 100 ruby นะครับ ก็จะมีโอกาสได้เปิด กาชาเกียร์นะครับ หรือขาดอีกเท่าไหร่ก็ไปเปิดตัวก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ เปิดเกียร์นะ เพราะว่า ทีมผมค่อนข้างขาดเกียร์นะ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่ ID ของพี่ต้นนะ เดี๋ยวผมก็จะ ตัดเข้าไปตอนที่อยู่ใน เกมเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกมแล้วนะครับ แล้วก็มีไหมโบนัส login surprise ที่จะเป็น 30 ruby ถ้าหากเรากดไปที่กล่องของขวัญนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นอีก 30 ruby นะครับ ก็จะเป็น 60 นะ โดยเนื้อหาคลิปวันนี้นะครับ จะเป็นการตะลุย PVP นะ โดย ในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอแอบใช้ตัวกระชายพี่แกก่อน พี่แกเขาไม่ว่าอะไรผมหรอก จริงๆ เพราะแกฝากผมเล่นมา2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย ไม่ผมไม่เปิดตัวนี้ ผมเปิดตัวนี้ก่อน เผื่อจะได้ ผู้เทพเป็นตัวนะ ฮึบ เกลือนะ ไม่เป็นไร โดยก่อนอื่นนะครับ เราจะมาพูดถึงทางด้านของตัวละครที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ตัวที่ผมแนะนำในวันนี้ก็คือ ซาลี่บินนะครับ ไม่ใช่ซาลี่บินอลิส เอ้ย โคนี่บินนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆนะ แล้วก็ในการใส่ PP นะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้นะ ในการดันลีกสำหรับ ID ที่ต้องการ ruby หรือ อยู่ลีกต่ำ อยู่ลีกเดิมมานานแล้วนะครับ ต้องการดันลีกนะ โดย การใส่เกียร์นะครับ เดี๋ยวผมพูดในการจัดทีมกันนะครับ ในทีมนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าจะหากจะเล่น เซตตัวบินนะ ผมแนะนำให้ 1 ในทีม ถ้าเป็นทีมปกติก็จะมีตัวยืน2ตัว damage 2 แล้วก็ ตัวป่วนหรือตัว buff อีกหนึ่งนะใช่ไหมครับสำหรับ1ทีมนะ แล้วก็ทีม2ก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ในการเล่นตัวบินนะครับ ผมจะแนะนำให้เป็น ตัวยืน มากกว่า 4 นะครับ ก็มีตอนนี้ผมจัดทีมให้พี่แกเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ และตัว combo ที่เหมาะกับการใช้กับตัว สายการบินนะครับ ก็จะเป็น ความสามารถที่เรียกว่ายื้อพลังนะครับ ให้ยื้อสิยื้อชีวิต หรือ เขาเรียกว่าอะไรยื้อ เรื่องสุดท้ายนะครับนี่ ทุกตัวที่มีความสามารถนี้นะครับจะเป็น ตัวละครที่ ใช้คู่กับตัวทางด้านของตัวบินได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฟรีตัวหนึ่งก็คือปลาฉลามนะครับหรือ Goblin Slayer นะครับ ตัวไหนที่มีความสามารถนี้ก็สามารถ ใช้ได้ดีกับตัวนี้เลยนะ การใส่เกียร์นะครับก็ตัวพื้นก็จะเป็น ตัวพื้นที่ ใส่เกียร์ปกตินะตัวนี้ผมก็ใส่พี่แกก็ใส่แบบนี้นะผมก็ไม่ได้ใส่ตัวนี้ แต่ตัวละครอื่นผมใส่ก็เป็น ช่องแรกก็เป็นเลือดนะครับหรืออันนี้จริงๆความจริงแล้วอดัมก็เปลี่ยนเป็นเลือดได้นะแต่พี่แกใส่แบบนี้ผมก็ยังไม่เปลี่ยนนะ ก็กลางก็เป็นอะไรพวกนี้นะครับพวกเลือดนะ มาถึงตัวละครที่พูดถึงนะครับอย่างตัวนี้นะ ตัวอลิสนั้นแนะนำนะครับช่องแรกให้ใส่เป็น เกียร์พลังโจมตีกายที่แรงที่สุดที่มีนะครับผมจะมีค่า441นะ ช่องท้ายใช่ช่อง2ก็จะเป็น เกียร์วิ่งนะครับทำให้วิ่งไวขึ้นนะถ้าไม่มีก็ใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับช่องท้ายก็เป็น หูฟังเร็วหนานะครับเพราะว่ามันมีความเร็วในการเคลื่อนที่หลบ skill แล้วก็ต้าน skill นะครับส่วน option พิเศษนะครับก็จะเป็น พลังโจมตีกาย 400% นะครับ สำหรับเกียร์ฟรีถ้าไม่มีเกียร์พวกนี้นะครับ ช่องแรกให้ใส่เป็น ปืนนะครับปืน Planet Sniper นะ คลิปนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆนะครับเพราะว่าผมเป็นหวัดนะ นอนดึกเมื่อคืนแหละ เป็นปืน Planet Sniper ค่าโจมตีที่แรงที่สุดนะครับมากกว่า 300% นะ ช่องที่2ผมจะแนะนำให้เป็น ถ้าอยากให้ได้ damage นะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวตัวบินเราตายนะผมจะแนะนำให้เป็น หมวกนี่นะหมวกปีกเมฆนะครับเพราะว่ามันมีค่าพลังโจมตีนะ ช่องท้ายก็จะใส่เป็น นาฬิกานะครับหรือทางด้านของ ตัว แหวนนะครับ มันเป็นแหวนตัวนี้นะเดี๋ยวผมมีไม่รู้นี่แหวนปีนางฟ้านะครับ ให้ทำให้ตัวเรานั้น damage แรงขึ้นเยอะนะครับ แต่ถ้าผมใส่แบบแนะนำนะครับก็ใส่แบบนี้เลยนะ ว่ามันจะแรงมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าการเพิ่มศักยภาพนะครับผมก็มันมีนิดหน่อยนะผมก็ใส่ให้เป็น ทางด้านของพลังโจมตีนะครับ นี่นะพลังโจมตีนะครับ ความเร็วการโจมตีผมไม่แนะนำให้อัพนะครับเพราะว่าทางด้านของตัวบินนั้นถ้าใส่กันความเร็วในการโจมตีนะครับจะทำให้มันยืนอยู่ที่เดิมนานเกินไปนะครับ critical ก็ไม่มีผลกับการตีป้อมนะครับก็ไม่แนะนำนะ ก็เก็บไว้อัพตัวอื่นนะครับผมจะอัพแค่พลังโจมตีกัน โอเคพูดมากกันแล้วครับแล้วก็เข้าการ PVP นะครับโดยการคัดทีมตีนะครับตอนนี้พี่แก รีลงมาอยู่ลีกนี้นะเห็นไหมทีมป้องกันก็สังเกตว่า ผมจะเปิดให้ดูสักทีมหนึ่งนะครับคนที่ชื่อไผ่สุดหล่อนะครับว่าเขาแพ้เพราะอะไรนะเขาจะแพ้เพราะว่าเขาไม่ใส่ตัวการบินมานะครับดูนะ เออเขาใส่ตัวหนึ่งตัวนึงนะ มาดูกันว่าตัวบินเราแรงแค่ไหนนะครับ ดูนี่นะ เคาะหนึ่งทีนะครับเห็นไหมรถเป็นแบบเป็นหลอดเป็นหลอดเลยนะดูดิตัวการบินก็เอาไม่อยู่นะครับ ปกติแล้วตัวนี้มันจะกันน้ำแข็งนะครับดูดิเห็นไหมมีตัวกันบินถ้าไม่ใช่ตัวธาตุกันบินธาตุน้ำนะครับฆ่ายากมากเลยนะแล้วถ้าเป็นกันบินธาตุไฟนี่ก็ยิ่งหนักเลยนะครับ ผมเปิดให้อีกคนหนึ่งนะครับส่วนมากเขาจะแพ้เพราะว่าตัวบินนะครับ เห็นไหมเขาไม่ใส่ตัวการบินมานะ ดู ว่าเขาคิดว่าทีมเขา แข็งแกร่งนะครับเห็นไหมถ้าเป็นตัวการบินธาตุไม้ก็คือฆ่าไม่ตายแน่นอนนะครับผมมั่นใจเลยแล้วความเร็วการบินมานะเห็นไหมโดนเตะไม่ตายนะครับแล้วดูมันเตะทีละเป็นข้อเป็นข้อเลยนะครับ ดูดิ แล้วก็ยิ่งเรากดดันศัตรูได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้ ศัตรูรู้สึกหล่นลานนะครับแล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะกดแช่นะครับเพราะว่าแต่ไงตัวนี้มันการแช่นะครับคอยดูนะ เขากดพัดก็อาจจะ เห็นว่ามันโดดแช่นี่หว่ามันสุ่มติดนะแต่แนะนำเลยนะครับ แต่เขาปั้นตัวแปลกๆเลยนะไม่เป็นไรอ่ะไม่ใช่ไอดี ที่เราเป็นคนตัดสินใจเขาแพ้เขานะครับเห็นไหม ตัวบินมันค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับตัวนี้นะ นี่ ในการคัดทีมตีนะครับผมก็จะแนะนำให้เป็น ทีมที่มีตัวการบินหรือตัวการบินเราชนะทางนะครับ ทีมของเรานั้นจะแพ้ทางด้านของตัวการบินตัวนี้นะครับ หรือตัวการบินตัดไม้นะครับก็เป็นตัวที่เราแพ้นะครับ การคัดทีมตีนั้นเราต้องดูด้วยนะครับว่าทีมภาคพื้นเราสู้ไหวนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่มีตัวการบินแล้วเราจะไปตีได้นะครับเราต้องดูตัวภาคพื้นด้วยนะว่าทีมเรา จะยื้อให้ตัวบินเราตีให้แพ้ตีชนะไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วช่วงนี้ตัวการบินก็ถูกใส่ทุกทีมเลยนะ ถ้าทีมไหนไม่มีคือเรามีโอกาสชนะนะครับ อะไรเนี่ย เราอาจจะต้องกลัวหน่อยนะครับเพราะว่าตัวภาคพื้นเขาก็ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ แต่เขาใส่เกียร์ค่อนข้างแปลกนะ ก็ผมจะลองดูนะครับเขาอยู่ที่เลเวล L ตำนานที่ 50 นะครับมาดูกันว่าจะไหวไหม ทีมตามนี้นะครับ combo ให้เป็นตัวนี้ ตัวนี้บับบิ้งให้ไปยืน ตัวนี้การน้ำแข็งนะคือการพายุนะครับทำให้ตัวเรายื้อไหวตัวนี้ผลักนะครับ การเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะ มาดูกันว่ามันจะไหวไหมครับเพราะว่าตัวการบินเขาใส่เกียร์ผิดนะแต่ก็มีโอกาสที่จะ แพ้ได้นะครับ ผมเล่นในคอมก็เลยอาจจะกดช้าเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชินนะผมปกติผม อ่ะ โอเค รี โอเค เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับทำให้ตัวเกมผมค้าง โดยที่ไม่ทราบสาเหตุหรือจริงๆคอมผมอาจจะกากก็ได้แต่ ปกติผมเล่นเกมอื่นก็ไม่ค้างนะแต่เล่น Ranger ดีก็ค้างผมไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ไม่เป็นไรเสีย14ถ้วยโอ้โหรู้สึกแย่มาก แต่ก็เหมือนที่ผมพูดมาเมื่อกี้ครับก็ หาใหม่ก็ได้นะครับถ้วยก็ผมจะคัดทีมที่ เราสู้ไหวนะครับ หมดตัวการบินอีกแล้ว ผมจะหาทีมที่มีตัวการบินนะ ทีมนี้ โอเคทีมนี้ผมน่าจะไหวนะครับผมก็จะเหมือนเดิมนะ หาทีมที่เราสู้ไหวนะครับพยายามหาทีมที่มีเลเวลไม่สูงมากครับแต่ผมก็ฝืนตัวเองมาตีทีมที่ เลเวลค่อนข้างที่จะสูงมากนะ ก็มีโอกาสที่จะแพ้สูงเลย เพราะว่าถ้าตัวภาคพื้นเรายื้อไหวแล้วก็ชิบหายนะครับ เห็นไหมถ้าตัวภาคพื้นเราไม่ไหวนี่เรามีโอกาสที่จะแพ้สูงนะครับ พยายามช่วยทีมภาคพื้นเราไว้นะ โอ้ยมันจะแพ้ เดี๋ยวเราต้องยื้อกัน พยายาม โอเคตอนนี้เราชนะแล้วนะครับเพราะว่า เห็นไหมแค่นี้เราก็ชนะ ทีมแรกเราก็ชนะไปดีนะครับไอทีมเมื่อกี้ที่เราแพ้เราไม่นับนะครับเพราะว่าเกมเราค้างนะ โอเคเห็นไหมเราก็ชนะมาได้ด้วยดีนะ ทีนี้ ตัวการบินเลเวล140นะครับ ตัวไม่ใช่ตัวการบินสิตัวบิน ส่วน ตัวภาคพื้นเขาก็ บาวร็อกนะครับ มีโอกาสที่เราจะแพ้สูงนะแต่ผมก็จะยื้อ ว่าเขาไม่มีตัวการบินนะแล้วก็เลเวลเขาไม่ค่อยสูง ไม่ค่อยสูงนี่เลเวล59นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วนะเขาน่าจะอัพป้อมมาสักพักนึงแล้วแหละ ผมก็จะลองยื้อดูนะครับ อาจจะยินเสียงเมาเลยนะผมไม่ได้ตั้งค่าไมค์ เราต้องพยายามยื้อถึงที่สุดนะครับ ถ้าเข้าข่ายที่จะแพ้แล้วก็กดพัดนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ชนะแล้วนะครับ แบบนี้เราก็กดแชร์นะแล้วทีนี้ โอ้ยเหมือนจะแพ้ชิบหายแล้ว โอ้โหกดน้ำแข็งไม่ทันเออใช่กดน้ำแข็งไม่ทันกดอันนี้ไม่ทันนะ รู้สึกว่าความผิดพลาดที่ปกติผมชนะรัวๆนะปกติคือผมตีชนะรัวๆนะแต่รู้สึกว่าผมคลิกไม่ทันนะพออัดคลิปแล้วมันคลิกไม่ทัน แต่มันก็เป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วนะครับก็แนะนำให้หาไว้เลยก็ได้นะครับถ้าต้องการที่ดันลีกนะโดยไม่มีตัวดันลีกจริงๆโอเคทีมนี้ อาโนเอ้ยอัลมอน ทีนี้เราก็น่าจะไหวนะครับพูดว่าจะไหวก็แพ้นะอะไรของผมเนี่ย เพราะว่าผมใช้นิ้วคลิกไม่ทันนะ ไม่เป็นความผิดที่ผมมากกว่าไม่ใช่ความผิดที่ทีมหรอก ทีมมัน ไหวแล้วนะครับ ก็พยายามกดคลิกให้ทันนะ โอ้ยเด็กแว้น ตอนนี้เขาเลเวล47นะครับ โอ้ย มีการงอกแล้วตัวบินเขาตัวกระบินเขาเตะตายละชิบหายแล้ว ถ้าตัวพื้นเราไม่ไหวนี่เรามีโอกาสที่จะแพ้สูงนะผมก็พยายาม เร็วให้ตัววิ่งเราไปวิ่งไปประจำที่เร็วที่สุดนะครับเพื่อเราจะได้มีโอกาสชนะสูงนะ รู้สึกว่าหลังลีกเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมเพิ่งรีลีกเลยแหละมันน่าจะบอทน่าจะโหดมากนะครับ มีโอกาสที่จะแพ้สูงนะ แต่ถ้าชนะก็คือชนะบ่อยนะครับผมก็ลองดูนะมันก็ชนะบ่อยเลยแล้วนะ โอเคแพ้ รู้สึกว่าตัวเองผิดพลาดมากเลยนะปกตินี่คือชนะทุกตานะ แต่น่าจะเป็นเพราะ ผมเล่นไม่ดีเองมั้ง ผมก็จะแอบใช้คนนกพี่แกหน่อยแล้วกันพี่แกเขาไม่ว่าเลยหรอก โอเคเรามีคนนกอยู่7แล้วนะแอบใช้สัก5เพชรหน่อยแล้วกัน บาวร็อก ไม่มีตัวกันบินเลเวล41น่าจะไหวนะครับ ก็พยายามปล่อยตัวกันบินตัวบินผู้ชอบผู้สลับกัน ดูคอมโบ ตัดแร่เอ้ยไม่ใช่ตัดแร่เพิ่มแร่แล้วก็นาฬิกาพร้อมกันนะ เห็นไหมมันกันน้ำแข็งนะครับ เอ้ยแต่ บาวล็อกเขาเถื่อนมากนะ ก็พยายาม ยื้อให้ได้มากที่สุดนะครับ แบบนี้เรามีโอกาสแพ้สูงนะครับเนื่องจาก เราสู้ตัวพื้นไม่ไหวนะ เร็วตัวบิน โอเคชนะเกือบแพ้นะก็ถือว่าชนะมาได้ ดูคอมโบเพิ่มแร่เขา ก็ชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับถึงจะแพ้มา2รอบนะ ทีมนี้มีตัวการบินนะครับโอ้โหแล้วก็9ดาวแม็กแถมเป็นตัวแสงมืดด้วยเขาใช้ตัว ranger ธรรมดาหมดเลยนะผมจะไม่ไปตีนะครับเนื่องจาก สู้ไม่น่าจะไหวนะครับ อันนี้ก็ไม่ไหวนะ ทีนี้ มีอันนี้โดนแน่นอนมีโอกาสที่เราจะแพ้นะ ว่าไอ้ตัวนี้มันผลักไกลมากนะครับก็เราจะข้ามไปก่อนนะ แล้วทีนี้เวล38นะเขาน่าจะอัพป้อมมาเยอะแล้วก็ โอเคเราพบว่าเรามีโอกาสชนะนะครับ เราก็จะ ไปสู้ดูนะครับพยายามยื้อถึงที่สุดนะครับหาตัวยื้อให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็เป็นปล่อยตัวบินนะครับ นั่นคือวิธีชนะผมนะ คุณจะบอกว่ามันสิ้นคิดก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็สิ้นคิดจริงๆนั่นแหละ แต่มันก็ใช้ได้ผลนะสำหรับผมนะ เห็นไหมตีที่เป็นรถเป็นข้อเป็นข้อเลยนะ ก็ถือว่าเป็นวิธีชนะหนึ่งแล้วกัน ก็พัดนะ พัดเพื่อกันแพ้นะครับ ตัวบินเราวิ่งเร็วนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงข้อนั้น พยายามให้เขาวิ่งมาถึงหน้าป้อมให้เร็วสุดนะครับ ถ้าเขาขายได้แพ้นะครับ แล้วก็แค่กดน้ำแข็งนะ กดอมตะนะครับ เห็นไหม ถ้าเขาดันมาอย่างนี้แล้วก็กดอมตะนะ เห็นไหม แล้วก็ชนะนะครับ ก็ชนะไปอีกตาหนึ่งนะ ที่แพ้ก็น่าจะเป็นเพราะผมเล่นไม่ดีเองแหละ ทีนี้ตัวการบินแม็กไอตัวบินเหมือนกันแม็กหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านตีล้านสามนะ ตัวพื้นค่อนข้างที่จะไม่เกียร์อะไรเนี่ย ดูมือนะเข้า เกียร์ค่อนข้างที่จะออกไปทาง มีโอกาสที่เราจะสู้ไหวนะ แต่ตัวบินเขา บินเร็วกว่าเรานะ ก็มีโอกาสที่จะแพ้นะครับ ก็ลองดูนะ ลองเชิง ลองเชิง ถ้ามีตัวแซลลี่ไม่ใช่แซลลี่ดิ โคนี่ใหม่นะครับ ก็แนะนำให้ปั้นเลยนะ ปั้น140นะครับ แต่ถ้า มีกบเหลือก็ปั้น240แม็กนะ เป็นตัวบินธาตุแสงนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ ทำให้ตัวบินตัวการบินภาคพื้นก็อาจจะสู้ อู้เขาตีรถทีเป็น 5 5 6อะไรเลยนะ เดี๋ยวเราจะไม่ใช้ความสามารถนะครับ ไม่ใช่สามารถดิ ไม่กดโล่นะครับ ตอนนี้กดโล่เลยนะ ถ้าเราจะแพ้นะครับ เราก็แค่กดพัดนะ โอเคชนะละ นี่ชนะแล้วเนี่ย เพราะเขาก็ไม่กดโล่เหมือนกันนะ โอเค เราชนะละ ก็ เป็นการใช้ที่ค่อนข้างดีนะครับ ว่ามันก็เป็น ที่ก็ชนะมากกว่าแพ้นะ เห็นไหม อันนี้แพ้ไม่นับนะครับ อันนี้ผม หลุด แล้วก็อันนี้ก็แพ้เพราะว่าผมคัดทีมไม่ดี นอกนั้นก็ชนะนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากต้องการ ถ้าเราไม่มีตัวแซลลี่บินตัวนี้นะ เอ้ย โคนี่บินตัวนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นไม่กี่ตัวนะครับ เป็นตัว บินที่แนะนำเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวบิน สายพลังแล้วก็ความว่องไวนะครับ ไหวพริบอย่าใช้เลย ไปใช้ใน กิววอลดีกว่านะครับ นี่นะ ตัวบินที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ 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 แล้วก็ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันแรงสุดแล้วนะ เพราะสำหรับผมนะ เพราะว่า skill buff มันเนี่ย เพิ่ม damage 150เลยนะ ตีป้อมแป๊บเดียวแตกเลย ก็แนะนำไปแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ ลืมบอก คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณ ขอบใจ thank you นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วย ถ้าชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกด แค่คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ต้องการตัวอะไรก็เม้นได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ